สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ Channel ดูดวง Tarot Augur นะคะ เรามาเจอกันในส่วนของ ในช่วงของไพ่เล่าเรื่องนะคะ ก็จะเป็น EP ลำดับที่ 147 นะคะ ในส่วนของไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นของราศีใดราศีหนึ่งเป็นของทุกๆคนที่ได้รับชมคลิปนี้คอนเทนต์นี้นะคะ ทุกคนเนาะมันเป็นคล้ายๆดวงแรนดอมดวงสุ่มนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นลองเปิดใจรับชมดูอาจจะตรงกับเรื่องราวชีวิตสถานการณ์ กับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่กับสิ่งที่คุณเจออยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูกันว่า พลังงาน วันนี้นะคะไพ่เล่าเรื่องอยากจะสื่อสารเป็นเรื่องราวอย่างไรนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกันเลยนะ <coughs> 6 ไม้เท้าขึ้นมานะคะ Queen of Chalice นะ3เหรียญ6ถ้วยนะคะ6ถ้วย The Lovers เด็กถือเหรียญเนี่ยช่วงนี้ความรักมาแรงมากเลยค่ะทุกคนเนื้อคู่นะหลาย EP ต่อเนื่องนะ เริ่มกระจ่างชัด ไม่ค่อยมีเรื่องเวรกรรมไม่ค่อยมีเรื่องคนคิดร้ายอะไรมากนักเนาะเมื่อก่อนเนี่ยคือฉ่ำมากเลยนะคะมันเหมือนคุณพ้นแล้วอะนะคะเดี๋ยวดูเปิดให้พบเนี่ยไม่มีไพ่เสียเลยนะ สำหรับในพลังงานตรงนี้อ้อก็ต้องบอกว่า EP นี้เป็น EP ที่ดีมากขอให้ทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วเปิดใจรับชมจนจบนะคะคือชีวิตของคุณตอนนี้มีครูบาอาจารย์ ปกปักรักษาคุ้มครองคุณถูกลายล้อมด้วยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือชีวิตของคุณนะคะอาจจะมีคนเข้ามาลายล้อมคุณนะคะ เหมือนเป็นแสงสปอตไลท์อะนะคะคุณแบบเหมือนเป็นคนมีแสงอะไรประมาณนี้นะคะ หรือจะมีคนพูดถึงคุณนะคะคนจำนวนมากจะรู้จักคุณด้วยความโดดเด่น คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ในหน้าที่การงานในสิ่งที่คุณกำลังตั้งใจในภารกิจหรือคุณอาจจะได้รับโชคก้อนใหญ่นะคะโอ้โหเป็นช่วงเวลาที่คุณได้หลุดพ้นแล้วสิ่งไม่ดีได้ออกไปจากร่างของคุณแล้วออกไปจากชีวิตออกไปจากชะตาของคุณแล้วมันล่องลอยไปแล้วไม่ว่าจะเป็นอาถรรพ์เสนียดจันไรนะคะลมเพลมพัด หรือแม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บวิญญาณที่มาแฝงที่มาสิงที่อยากจะมากลืนกินในร่างกายของคุณอะไรต่างๆออกไปหมดแล้วเนี่ยพลังงานดำๆแห่งความมืดมนแห่งความ อึมครึมทั้งหลายหมดแล้วนะคะออกไปแล้วชะตาชีวิตของคุณนะตอนนี้สว่างจ้ามากเลยกระจ่างชัดมีแสง สีทองอลามเลยนะคะถูกห้อมล้อมถูกปกปักรักษาหรือสิ่งที่อยู่ข้างๆคุณนั่นคือครูบาอาจารย์ของคุณนั่นเองบรมครูพ่อแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพิฆเนศครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถืออยู่กับคุณแล้วนะคะคุณจะจิตใจไม่ล่องลอยแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นพลังงานของความจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวล่องลอยมากเลยเนาะนะคะ ก็ พ้นทุกโศกนะคะหมดทุกข์หมดโศก พ้นจากความโชคร้ายนะคะ จะมีคนมาช่วยเหลือคุณหรือสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ คุณจะสมหวังและคุณจะโชคดีมากที่สุดก็คือในเรื่องของความรัก โอ้นะคะมาดูกันค่ะนะคะมาเมื่อกี้เป็นไพ่ออราเคิลละเรามาดูนะคะมันเป็นพลังงานยังไงเนาะ ตัวของคุณตัวตนของคุณนะคะเวลานี้ อ้อมมองว่าตัวคุณกินเก่งนะช่วงเนี้ย <laughs> นะคะ แอบกินเก่งนะคะกินไม่หยุดเลยนะตัวจะฉุๆแก้มก็จะบวมๆนิดนึงนะคะช่วงนี้แต่ไม่ต้องกังวลใจไปเดี๋ยวก็ผอมเดี๋ยวก็ลดเพราะว่ามันสูตรในลักษณะของบุคคลร่างเพียวนะคะผอมบางอะไรอย่างเงี้ย ก็ คุณเป็นคนน่ารักค่ะคุณเป็นคนหน้าเด็กหรือเป็นคนใจดีรักเด็กนะคะเป็นคนรักสวยรักงามนะคะ เป็นคนชอบแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะแล้วอ้อมองว่าคุณก็มีรูปร่างที่สมส่วนนะแต่ปัจจุบันน่ะอวบมากนะคะอาจจะด้วยการกินอะไรต่างๆมันหยุดไม่ได้นะคะ มันเป็นเรื่องของความซับซ้อน แต่สิ่งที่คุณคาดหวัง การเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ6ไม้เท้าคุณจะทำได้สำเร็จในครั้งนี้จะไม่มีอะไรมาดึงจิตดึงใจทำให้คุณไขว้เขวจากความตั้งใจตรงนี้นะคะคุณก็จะประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการเพราะว่าเป็นลักษณะของการกระตือรือร้นคล่องแคล่วว่องไวการออกวิ่งหลายๆคนคือเปลี่ยนรองเท้าสำหรับวิ่งเลยนะคะตั้งใจซื้อรองเท้าใหม่สำหรับการวิ่งการออกกำลังกายนะคะเหมือน support ตัวเองมากขึ้นนะคะคุณจะทำได้สำเร็จค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ สิ่งไม่ดีมันออกไปจากชีวิตของคุณแล้วทีนี้มันจะเหลือแค่ตัวคุณกับครูบาอาจารย์ของคุณแล้วท่านก็จะช่วยเหลือคุณนะคะผลักดันจิตใจคุณให้มีความเข้มแข็งแล้วก็สามารถมาดูแลในส่วนของ สุขภาพร่างกายอะไรต่างๆได้ทีนี้เรามาดูกันนะคะช่วงเวลานี้นะคะอ้อขอยินดีกับทุกๆคนเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้น The Fool มันเป็นลักษณะของการปลดปล่อยนะคะเป็นพลังงานของความสดชื่นความสดใสเป็นพลังงานของคนที่พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่พร้อมที่จะเป็นตัวของตัวเองนะคะหรือคุณกำลังได้ใช้ชีวิตแบบที่คุณอยากจะเป็นอยากจะทำคุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะคะมีความสุขมากๆเลยนะคะในเวลานี้ในพลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ แล้วใน ตอนนี้คุณอาจจะได้เข้าสังคมใหม่ๆและมีเกณฑ์จะได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆความสัมพันธ์ที่มาในรูปแบบของชู้สาวความรักนะคะซึ่งคนที่คุณจะได้เจอเป็นเนื้อคู่ที่พลัดพรากกันมาตั้งแต่ภพชาติปางก่อนนะคะเป็นเนื้อคู่ตัวจริงของคุณเข้ามาเพื่อ หนุนนำคุณเข้ามาเพื่อช่วยเหลือเข้ามาเพื่อ support ดูแลคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆนะคะในพลังงานตรงนี้อ้อมมองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนแบบ เหมือน คุณอาจจะเริ่มฝันก็ได้นะสัญญาณถึงการเจอเนื้อคู่เนี่ย6ถ้วยนะคะคนที่อยู่ในอดีตชาตินะคะ จะได้เจอกันกับคุณแล้วนะคนนี้เป็นชาวต่างประเทศค่ะชาวต่างชาตินะคะ The Fool มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ การจะพบรักความรักครั้งใหม่ที่จะทำให้คุณรู้สึกสดใสมากนะคะทีนี้ดูกันว่าเรามีคนเก่าจะวนมาไหม6ถ้วยมาแวบๆนะคะขออนุญาตดูนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นคนเก่า คนเก่าอยากคุยกับคุณนะแต่ว่าคุณไม่คุยด้วยแล้วคุณไม่เอาแล้วเพราะว่ามันเป็นภาพแห่งความเจ็บปวดนะคะคุณไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตกับเขาได้โดยที่ ทำให้คุณไม่นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาคุณรู้สึกเข็ดหลาบแล้วคนเก่าอยากคุยกับคุณนะคะอยากคุยอยากหาหนทางเข้ามายังเสียดายคุณยังไม่อยากปล่อยคุณไปเลยแต่คุณเงียบแล้วอะค่ะ คุณเงียบเลยคุณไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรให้เขารู้ว่าคุณต้องการเหมือนคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ดีแล้วคุณอยู่อย่างมีความสุขแล้วนะคะเขาก็เห็นว่า คุณมีความสุขมากมีความสุขกว่าตอนที่มีเขาอยู่ในชีวิตซะอีกนะคะดูสดใสดูร่าเริงมากๆเลยนะคะก็พลังงานนะคะ ก็จะเป็นเช่นนี้นะคะเพราะฉะนั้นในพลังงานตรงนี้นะคะเรามั่นใจได้ว่าเป็นคนใหม่ 100% แต่เป็นเนื้อคู่เก่ามาจากภพชาติปางก่อนนะคะขออนุญาตถามจากไพ่ให้ ขอดูลักษณะของเนื้อคู่ที่จะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้โอ้โหคุณทั้งคู่ต่างพลัดพรากจากกันไปแล้วก็จะไปชดใช้เวรกรรม นะคะ มันมีการพลัดพรากและมันก็มีการแอบรอคอยกันและกันอยู่นะคะด้วยโชคชะตากำหนดเขาก็บอกว่า คุณทั้งคู่จะได้เจอกัน The Lover นะคะในเร็วๆนี้ต่างคนต่างจะได้เจอกันแล้วถูกตาต้องใจนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่โชคชะตาฟ้าลิขิต คุณทั้งคู่มีเหตุการณ์ชีวิตคล้ายๆกันการโดนทำร้ายลับหลังการโดนกลั่นแกล้งการเจอมรสุมชีวิตที่มันรุนแรงมากๆหรือแม้กระทั่งความรู้สึกของความผิดหวังต่อความรักโดน มาเยอะมากนะคะ The Hierophant ก็บอกว่าเขาบอกว่าตัวคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงนะคะจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะคะจะมีความเติบโตพัฒนาก้าวหน้าแล้วก็อาจจะได้เจอความสัมพันธ์ที่ เป็นคนที่ทำบุญร่วมกันมาอธิษฐานจิตร่วมกันมารักครั้งนี้นะคะเรียนรู้กันไม่นานรู้จักกันไม่นานก็นำพาไปถึงจุดของการแต่งงานได้เลยนะคะคุณจะได้พบเจอความสัมพันธ์ที่ สบายใจนะคะคนคนนี้มีองค์ประกอบเป็นอะไรอีกนะคะในตัวตนของเขา เขามีอะไรอีกนะเขาเป็นคนทางไกลเขาอายุเยอะกว่าคุณค่ะเป็นผู้ใหญ่กว่า แล้วก็เจอกันโดยไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะ <coughs> เป็นคนที่คุณไม่นึกไม่ฝันว่าคุณจะได้เจอค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่า เขาอยู่ในจุดที่ดีมากดีจน คุณ นึกไม่ออกเลยว่าคุณจะเจอ แบบเหมือนวันที่คุณได้เจอตัวจริงเขาว่าพอคุณได้รู้โปรไฟล์คุณสมบัติเขาแล้วคุณก็อาจจะแบบแทบไม่น่าเชื่อว่าเราจะเจอเขาได้จริงๆหรออะไรประมาณนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ มีการศึกษานะคะเป็นคนสันโดษเงียบขรึมนะคะ เป็นต่างชาตินะแต่ว่ากลับมีความเชื่อเหมือนคุณเลยนะคะทัศนคติอารมณ์ความรู้สึกความคิดไปทางเดียวกันกับคุณนะคะทุกคน มาดูกันต่อนะ แล้ว <coughs> ภายใน1 เดือนนี้จะเจอเนื้อคู่คนนี้ไหม โอ้ ภายใน1 เดือนได้เจอค่ะ นะคะ2 ถึง 4 สัปดาห์ที่จะได้เจอกันนะคะ มันเป็นการเจอในรูปแบบที่ไม่ได้ทันตั้งตัวจริงๆเขาอาจจะเจอคุณ ผ่านในเรื่องงานก็ได้นะคะโอกาสในการทำงานนำพาให้ได้รู้จักกันขออนุญาตดูนะคะคนคนนี้รู้จักคุณแล้วหรือยัง รู้จักแล้วหรือยังรู้จักผ่านโซเชียลออนไลน์แต่อาจจะยังไม่เคยเจอกันแบบตัวจริงเป็นๆน่ะตัวจริงอ่ะ คุณเป็นคนมีชื่อเสียงไหมนะคะชื่อเสียงโด่งดัง นะคะ คนคนนี้แล้วงานของคุณก็จะต้องอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆมีคนรายล้อมเข้ามาหาคุณนะคะแล้วเขาก็คืออาจจะคือหนึ่งในนั้น นะคะที่เข้ามาหาคุณ นะคะมันเป็นในเรื่องของการชื่อเสียงอ่ะการมีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นเขาอาจจะรู้จักคุณผ่านผลงานของคุณผ่านโอกาสในการทำงานอะไรต่างๆอ่ะนะคะแต่อาจจะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามแต่ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะเจอกัน แบบตัวจริงอะไรเช่นนี้นะคะแต่ว่าเร็วๆนี้นะจะมีการเจรจาพูดคุยสื่อสารนะคะ คนคนนี้จะจริงใจกับคุณไหม The Fool นะคะ4 เหรียญ เขาเป็นคนจริงใจมาก และเขาเป็นคนที่ใจดีมากนะคะ อ้อมมองว่ามันเป็นพลังงานที่แบบเหมือนจะคุยกันถูกคอด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะทุกคน เมื่อถึงเวลาคุณกับเขาจะได้เจอกันเองตามโชคชะตาจัดสรรลิขิตให้ ช่วงนี้สิ่งที่คุณต้องทำน่ะดูแลตัวเองนะคะ ตอนนี้คุณดูมีความสุขมากเลยนะคะ คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นอยากทำสนุกสนานไม่อยู่ภายใต้ของความรู้สึกของความกดดันเหน็ดเหนื่อยอะไรแล้วมาดูในด้านสุขภาพหน่อยดูซิว่าเป้าหมายของคุณจะทำได้สำเร็จไหม หลายคนนะอยากลดความอ้วนใช่ไหมอยากเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เพราะที่ผ่านมารู้สึกว่า ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเลย รู้สึกอึดอัดในรูปร่างอะไรเช่นเนี้ยถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้นะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะไม่มีเวลาดูแลตัวเองนะคะไม่มีเวลาได้ออกกำลังกาย ไม่มีเวลาดูแลสุขภาพ แต่ตอนนี้นะคะ อาจจะดีขึ้นนะคะ พลังงานของคุณจะดีขึ้น นะคะ ก็อ้อมมองว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบ ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้แบบง่ายๆง่ายๆ ถ้าคุณเคยเจอจุดที่มันยากลำบากเหน็ดเหนื่อย หรือถ้าเป็นเรื่องสุขภาพนะคะ คุณรู้สึกล้มเหลวมากกับการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงรูปร่าง ลองผิดลองถูกหลายวิธีการ การลดความอ้วนอะไรต่างๆ แล้วคุณก็รู้สึกว่า คุณทำไม่ได้อะค่ะ คุณทำไม่ได้ คุณเหนื่อย คุณท้อมากอะนะคะ แต่คุณก็อยากมีรูปร่างที่ดีใช่ไหม มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ลองมาสารพัดวิธีอะค่ะ แต่คุณอาจจะยังไม่ได้ทำเต็มที่ไหม ยังไม่ได้ทำต่อเนื่องหรือเปล่าคะนะมาดูว่าคุณทำได้สำเร็จไหม คุณทำไปเรื่อยๆทุกคน ถ้าทำแบบไม่คาดหวังอะคุณจะทำได้ บางอย่าง มันเป็นเรื่องของความซับซ้อนอย่างที่อ้อบอกนะ มีใครควบคุมคุณอยู่หรือเปล่าเอ่ย นะคะ มีใครพยายามควบคุมคุณไหม เพราะมันเป็นเรื่องราว ของเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนอะนะคะ คือข้างในของคุณเหมือนมันพังอะค่ะ ระบบของคุณอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมันพังอะนะคะอ้อไม่รู้นะคะว่าศาสตร์ที่มองไม่เห็นอะเรื่องเร้นลับอะนะรู้ว่าเขาสามารถทำให้คนป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้ได้แต่ ไอ้เรื่องของความอ้วนเนี่ยอ้อไม่รู้ว่าเขาทำได้หรือเปล่า แต่ อ้อมองว่าเหมือนหลายคนอะ เหมือนเจอเรื่องราวที่แบบเคยดูดวงส่วนตัวให้ลูกค้า แล้วก็ เหมือนเขาโดนเรื่องสุขภาพอะค่ะ แล้วก็รูปร่างก็เปลี่ยนไปเลยเหมือนโดนในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ แล้ว หลังจากนั้นอาจจะด้วยความเครียดการพักผ่อนไม่เพียงพอหลาย ๆ อย่างมันก็เหมือนรูปร่างก็เปลี่ยนไปเลยนะก็มีนะคะ แต่ ก็มองว่าสุดท้ายคุณจะทำได้สำเร็จอะ Queen of Pentacles นะคะ คุณจะทำได้สำเร็จนะ มาดูกันซิว่าเป็นยังไง ถ้าคุณโดนเรื่องที่มองไม่เห็นนะเนี่ยมันเป็นพลังงานการถอดจิตหมายถึงว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มาแฝงกับคุณที่มีคนส่งมาหาคุณอ่ะมันเป็นมนต์ดำๆอ่ะนะคะ อ่ะจะหมดไหมจะออกไปจากคุณไหม มันหมดแล้วค่ะทุกคนมันไม่ใช่จะละ หมดแล้วคลี่คลายแล้วเหมือนมีคนมาคลายเชือกออกแล้วอะค่ะตัดเชือกตรงนี้ให้อ่ะ คุณก็จะ เหมือนคุณจะอยู่ในจุดของความปลอดภัยแล้ว นะคะหลายๆคนโดนเขาทำเรื่องพวกนี้เอาไว้คือเป็นคนที่เสียผลประโยชน์กับคุณนั่นแหละนะคะ เสียผลประโยชน์ทางความรักก็ได้คุณไม่รักเขาแล้วเขาก็ กลั่นแกล้งด้วยการทำมนต์ดำปิดไม่ให้ใครมาจีบคุณไม่ให้ใครเข้าถึงคุณไม่ให้ใคร เห็นตัวตนของคุณอะถูกบังเอาไว้นะคะเป็นการใช้คาถาอาคมเวทมนต์อะไรต่างๆเหมือนสกัดเอาไว้อะค่ะแต่สุดท้ายน่ะคุณก็พ้นแหละนะคะเขาก็มองว่า คุณพ้นแล้วเนี่ยใน EP เนี้ยนะคะคุณหลุดแล้วนะ อะไรต่างๆมันก็ ตีคืนไปหมดแล้วไม่ว่าจะ ทำร้ายคุณในรูปแบบไหนก็แล้วแต่มันเหมือนตอนนี้คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะเป็นจริงๆนะคะ ชื่อเสียงก็จะโด่งดังนะคะทรัพย์สินเงินทองรายได้อะไรต่างๆก็จะเกิดการหมุนเวียนที่ดีขึ้นนะคะมันดีมากๆเลยนะมาดูกันต่อว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ที่ผ่านมาเขาก็คือเจ้ากรรมนายเวรของคุณค่ะภพชาติปางก่อนตามไล่ตามล่ากันมานะคะแต่ว่าคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรคนนี้ถูกควบคุมด้วยพลังงานของเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่มีอำนาจเหนือวิญญาณหมายถึงท้าวเวสสุวรรณท่านพญายมราชนะคะถ้าเป็นเทพแนวเทพนะ เขาก็ถูกควบคุมเอาไว้แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้น คนที่เป็นพลังงานด้านมืดคนที่เข้าหาคุณด้วยความไม่ซื่อสัตย์คนที่ทำร้ายคุณเนี่ยเป็นคนที่เคยเข้ามาในชีวิตของคุณนะก็เขา เหมือนประมาณว่าคนนี้เป็นคนเล่นของอ่ะเป็นคนมีเวทมนต์อาคมเป็นคนที่หมดอยู่กับสิ่งพวกนี้นะคะ ก็ทำเนี่ยใช้พลังงานผีในการควบคุมคุณวิญญาณควบคุมคุณอยู่ตลอดเวลานะคะโอ้เขาเคยคิดร้ายคุณตลอดเลยเขาอาจจะมาในรูปแบบของแฟนเก่าคนรักเก่าเพื่อนใครก็ได้นะคะแต่ว่า คนคนนี้ เขาใช้เวทมนต์คาถาอะไรต่างๆพยายามควบคุมคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นบางคนรูปร่างเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนแบบ จากตัวเล็กๆก็อ้วนอ่ะอ้วนแล้วลดไม่ลงก็มีนะคะ ซึ่งพลังงานในตรงนี้อ้อก็มองว่ามันก็จะเป็นจุดที่ คุณจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ไหมเพราะว่าเหมือนหลายคนโดนเรื่องพวกนี้นะคะ เดี๋ยวก็ทำได้ค่ะนั่งสมาธิไปเรื่อยๆพอคุณมีสมาธิคุณจะสามารถออกกำลังกายได้ยาวอย่างต่อเนื่องนะคะเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคต่อนะคะทุกคนขออภัยนะคะคือในส่วนตรงนี้นะคะ มันอาจจะมีผลแหละนะคะจากสิ่งที่เขาทำอะไรต่างๆแล้วมันมาตกในเรื่องของสุขภาพร่างกายมันก็มีผลได้แต่ว่าการนั่งสมาธินะคะทำให้จิตบริสุทธิ์แล้วก็แผ่เมตตาไปก็จะช่วยลดเวรกรรมวิบากกรรมนะคะกับสิ่งที่คุณเจอแล้วก็การนั่งสมาธิจะทำให้คุณมีสมาธิมีจิตที่มั่นคงคุณพอจิตของคุณมันแน่วแน่คุณจะสามารถทำกิจกรรมทางออกกำลังกายการดูแลตัวเองเนี่ยคุณจะ ไม่หลุดโฟกัสนะคะลองทำดูนะคะอ้อมมองว่า มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งในตรงนี้นะคะใน part นี้ อ้อมมองว่าดีมากนะคะมันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยมันเป็นไพ่ของการปลดปล่อยหลุดพ้น นะคะ กับสิ่งที่คุณทนทุกข์มานานนะคะความทรมานมานานมากๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโดนไล่ล่าโดนกลั่นแกล้งอย่างที่อ้อมพูดอะว่าหลายๆคนก็โดนนะคะในเรื่องของการถูกแกล้งด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นนะ ปิดกั้นดวงชะตาของคุณเอาไว้มันก็พ้นหมดแล้วนะคะอะไรที่ไม่ดีก็ คืนไปหาเขาหมดนะคะเวรกรรมเนี่ยวิบากกรรมที่คุณโดนมาที่คุณเจอมาหมดแล้วต่อจากนี้คุณจะได้เจอเนื้อคู่คุณจะได้เจอความรักที่สมหวังนะคะพลังงานความรักที่สมหวัง ก็ชื่นใจค่ะนะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะในการติดตามเนาะช่วงนี้นะคะความรักมาแรงมากนะคะหลายๆ EP ต่อเนื่องเลยขอบคุณมากๆเจอกันใหม่นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ